วันนี้ก็มาดูแลเส้นทางนะครับ ก่อนขับขี่ ในสไตล์เอนดูโรนะครับ ของกลุ่มหัวต่อทีมราชบุรีนะครับ ก็ให้ดูนะครับ เพราะมันจะมีหนามไผ่นะครับ ที่ว่า ฝั่งทางมันจะเกิดอุบัติเหตุก็คือ อาจจะเกี่ยวเสื้อผ้าหรือว่าตานะครับ ก็ ต้องเดินสำรวจ นะครับ เดินสำรวจก่อน กลุ่มเรานะครับ ดูแลความปลอดภัย ให้เรียบร้อยนะครับ จากหัวต่อทีมราชบุรี ก่อนขับขี่นะครับ เราก็มาดูแลเส้นทางก่อนนะครับ ก็ น้องเติ้ลนะครับ ดูแลเส้นทางนะครับ หน้ามันเยอะนะครับ การทำคลิปก็ไม่ใช่สนุกเท่าไหร่นะครับ เราก็ช่วยกันดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ จากหัวต่อทีมราชบุรีนะครับ การขับขี่นะครับ ก็ต้องมีการสำรวจเส้นทางนะครับ ว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่านะครับ เช่นน้ำนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ